ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากเครดิตผู้แปลไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook แปลมังงะว่างๆ เอาละถ้างั้นไม่มีอะไรเข้าเรื่อง นายนะอ่อนแอที่สุดจากราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่ และวันนั้นฉันเองที่ได้กลายเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด แปลไทยโดย แปลมังงะว่างๆ ให้เสียงภาษาไทยโดย อิชิกามิ พวกเราเติบโตมาด้วยกันในฐานะเพื่อนสมัยเด็ก พวกเราอยู่ด้วยกัน และพ่อแม่ของพวกเราก็รู้จักกัน พวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน พวกเราทุกคนได้มอบหมายให้อยู่ปาร์ตี้เดียวกัน และพวกเราก็ขึ้นแรงมาด้วยกัน พวกเราเป็นคนที่สร้างระบบราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่ ใช่ พวกเราถูกต้องมาโดยตลอด และพวกเราก็อยู่ด้วยกัน ความเคียดแค้นแห่งมหาสมุทร โวกานิส เทพแห่งการเผาไหม้ ราเซีย พายุแห่งแสง ลูเวียนา แมงป่องแห่งความตาย แคปโซเดีย หืม ไล่ออกเหรอ จากราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่ เออ ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ลอกแกน่ะมันอ่อนแอที่สุดยังไงล่ะ นั่นคือเหตุผล เออ อ่อนแอเหรอ ฮะ ไม่มีทางนะ หนึ่งเดือนก่อน พวกเรากำลังให้สัมภาษณ์กับกองทัพของลอร์ดปีศาจ นั่นคือตอนที่จะเกิดเรื่องขึ้น แล้วคุณเพิ่งบอกว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในราชาสวรรค์ทั้งสี่ ตอนนี้ตรงกันข้าม ใครเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดกัน อืม หยาบคายจังนะ พวกเราทั้งสี่คนทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ใครจะไปสนว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด หรืออ่อนแอที่สุดกันล่ะ ฉันพูดถูกไหม บลาเซีย อืม คู่คู่คู่เขาอ่อนแอที่สุดในราชาสวรรค์ทั้งสี่ เขาอ่อนแอที่สุดอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ฉัน ฉันไม่ ทางทฤษฎีที่ว่าฉันอ่อนแอที่สุดมันก็เกินไปนะ คำพูดนั้นได้กระจายไปเร็วมากในหมู่กองทัพปีศาจ ไม่ไม่ มันอาจจะแค่การแสดงก็เท่านั้น เขาอ่อนแอที่สุดในราชาสวรรค์ทั้งสี่ กำลังใจของกองทัพจอมมารอาจจะได้รับผลกระทบ ถ้าเขาคิดว่าพวกเราที่เหลืออ่อนแอด้วย นั่นมันความผิดของแกเฟ้ย ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไล่นายออก นายก็ควรไสหัวออกไปซะ ใช่ พวกเราที่เหลือน่ะเลเวลเกินร้อยแล้ว มีนายแค่คนเดียวที่ยังเลเวลหนึ่ง ไม่แปลกใจเลยที่นายโดนไล่ออก โวกานิส ความสามารถของแคปโซเดียน่ะคือ ลูเวียนาฉันไม่เป็นอะไร ฉันไม่โทษเขาหรอกที่ทำกับฉันอย่างนั้นน่ะ แต่ฉันโทษตัวเอง ที่ฉันยังมีเลเวลแค่หนึ่ง ฉันตระหนักได้ว่าฉันไม่สามารถทำอะไรที่น่าทึ่งแบบนั้นได้ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับจอมมารได้ และเขาก็ไม่ได้มอบดินแดนให้ฉันด้วย ทำไมนายถึงชอบเป็นแบบนี้เสมอล่ะ หืม เธอพูดอะไรน่ะ ไม่มีอะไร ฉันแค่พูดว่านายมันบ้า ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแค่ผู้พิทักษ์หญิงที่พูดดีไปวันๆ หุบปากน่ะ ถอยไปเลยนะ ขอโทษนะที่ฉันช่วยนายไม่ได้ ลูเวน่า ขอบคุณนะ และนั่น ฉัน แมงป่องแห่งความตายแคปโซเดีย ได้ออกจากปราสาทของจอมปีศาจ แม้ว่าฉันต้องกลับไปที่บ้านเกิด สิ่งที่รอฉันอยู่ก็มีแค่การทำฟาร์ม อืม ฉันสงสัยจังว่าคนอื่นจะคิดยังไงเมื่อรู้ว่าฉันออกจากเมืองมาแล้วน่ะ งะเจ้านี่มันอ่อนแอ ไม่ไม่ไม่หยุดคิดถึงมันได้แล้ว เพราะว่าฉันมีเซอร์เบรัสคอยเยียวยาอยู่ยังไงล่ะ ฉันกละ เอ๊ะ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นอีกเนี่ย โอ้โห นายยังมีชีวิตอยู่สินะ แมงป่องแห่งความตาย แคปโซเดีย ลือกันว่าอ่อนแอที่สุดในราชาสวรรค์ทั้งสี่นี่นะ แก แกเองสินะ ที่มาเผาบ้านของฉันน่ะ ตอบคำถามของฉันมาก่อนสิ ได้ตกลง ข้านะทำงานให้กับท่านบาเซีย เทพแห่งการเผาไหม้ ตอบฉันมาซะ แกใช่ไหมที่เผาบ้านของฉัน โอ้ สายตาแบบนั้น ในบรรดาราชาสวรรค์ทั้งสี่ แกจะอ่อนแอที่สุด ใช่ ข้าเอง เพราะมันเป็นคำสั่งของท่านบาเซียยังไงล่ะ และถ้า ถ้าข้าฆ่า แกแล้วก็ ท่านจะให้ข้าได้กลายเป็นราชาสวรรค์ทั้งสี่ ฉันรู้ แล้ว แกตาย ฮะ ฮะ <laughs> พลังของแกน่ะก็มีแค่โชคเท่านั้นแหละ สิ่งที่คนโง่อย่างแกทำน่ะ ไม่เห็นเหมือนอย่างที่ราชาสวรรค์ทั้งสี่ทำเลย แกหมายถึงตายเหรอ แค่แกคนเดียว เออแก แกมันอ่อนแอที่สุดในราชาสวรรค์ทั้งสี่ นายไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย ราชาสวรรค์ทั้งสี่น่ะ มีความสามารถพิเศษของแต่ละคน บลาเซีย มีคุณสมบัติไฟ โวกานิส มีคุณสมบัติน้ำ ลูเบียนา มีคุณสมบัติลม ส่วนฉันมีคุณสมบัติความตาย แต่ฉันเดาว่าตอนนี้นายคงไม่ได้ยินฉันแล้วล่ะ บลาเซียสอนเขายังไงนะ อืม ที่นี่ก็ยืมมาจากจอมปีศาจ ชื่อของฉัน บ้านของฉัน หมาของฉัน ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เอ๊ะ เซอร์ เซอร์เบลัส โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ดีใจที่นายยังปลอดภัย อะไรนะ นายวิ่งหนีพอรู้ว่าบ้านไฟไหม้งั้นเหรอ นายไม่เหมือนฉันเลยนะ นายดูมีความสุขนะ เซอร์เบลัส รู้ไหม ฉันน่ะไม่ใช่ราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่อีกต่อไปแล้วนะ แล้วคนอย่างเธอก็ตามหาฉัน และเมื่อเป็นอย่างนั้น ฉันให้เธอจมอยู่กับมันไม่ได้หรอก ดังนั้นฉันเลือกเซอร์เบลัส นายต้องการเสี่ยงที่จะมากับฉันไหม หรือจะอยู่แบบปลอดภัยกับลูเวน่า เธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจให้ดูแลนาย ถ้านายยืนยันที่จะอยู่ เอ๊ะ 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 งะงั้นก็โชคดีนะเซอร์เบรัส ฉันไม่รู้ ฉันคิดว่าฉันมาถึงแดนมนุษย์แล้ว แดนปีศาจ แดนมนุษย์ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรต่อดี ฉันอาจต้องซ่อนตัวในดินแดนมนุษย์ ฉันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ตายแล้วครึ่งหนึ่ง ฉันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นกึ่งอมตะไปซะแล้ว ฉันได้ยินมาว่าบรรพบุรุษของฉันเป็นคนธรรมดามาหลายสิบชั่วคน ที่นั่นอาจจะปลอดภัยมากกว่าดินแดนปีศาจตอนนี้ ตอนนี้ชีวิตของฉันยังมีอันตราย เอาละ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไปดินแดนมนุษย์ ฮะ อะไรอีกล่ะเนี่ย
หืม มีคนอยู่ที่นี่ด้วย
เป็นวันที่แย่จังนะ
แกดูเหมือนผู้กล้านะ
เฮ้อ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเลยนะ ว่าไปนั่น ไม่ ฟังฉันนะ
แกมาที่นี่เพื่อจะล้มข้าแล้วก็แพ้ ข้าน่ะเป็นอมตะ นั่นก็เพราะข้ามีแปดดวงวิญญาณยังไงล่ะ
หืม
ข้าสะสมดวงวิญญาณของคนอื่น นั่นคือเวทของข้า Dead Soul Magic
Death Magic นั้นจะทำการเก็บดวงวิญญาณจากคนตาย นั่นทรมานสุดๆเลย นี่มันบ้าอะไรกัน ดีจริงๆ งั้นแกเป็นใครกัน
แกไม่รู้เหรอว่าข้าน่ะเป็นใคร หืม ดี ตอนนี้แกรู้ความลับของข้าแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยให้แกมีชีวิตรอดกลับไปแน่
แต่นายเป็นคนพูดออกมาเองนะ
ข้าจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวข้าให้แกฟัง ข้ามีนามว่า วาซาร์แห่งความบ้าคลั่ง และข้าก็ชอบต่อสู้กับคนที่อ่อนแออย่างเจ้า
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
ตอนนี้ข้าจะฆ่าแก
แก ตาย
อู้ บ้าบ้าจริง ข้ามีดวงวิญญาณถึงแปดดวง ทำ ทำไม
นายพูดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่ว่านายจะมีกี่ชีวิตก็ตาม มีแค่ตายกับตายเท่านั้นแหละ ฉันหวังว่าฉันจะพบทางไปสวรรค์นะ เอาละ ในกระเป๋าของเจ้านั่นมียาและก็ทอง แต่ทีนี้รู้สึกว่ามันดูแย่มากเลย แต่อันที่ดูดีก็คงมีแค่ อุ๊ย มันหนักสุดๆไปเลย นี่มันดูไม่เหมาะกับอุปกรณ์เดินทางนะ ดูเหมือนจะมีที่พักอยู่ใกล้ๆแถวนี้บ้างไหมนะ โอ้เดี๋ยว แล้วฮีโร่ล่ะ ได้กลิ่นความตายมาจากที่อื่นแฮะ และกลิ่นค่อนข้างจาง ช่วยไม่ได้แฮะ สมุดเดธโน้ตยังไงล่ะ จะจดข้อมูลทุกๆอย่างเกี่ยวกับคนที่ตาย คนเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ วา วาซัส นั่นคือ ฉันรู้ว่าเจ้านั่นอยู่ใกล้ ที่นั่นดูเหมือนจะเป็นที่พัก มันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแน่ มีอะไรบางอย่าง ดูเหมือนนั่นมันจะล็อกเธอเอาไว้นะ โลลิผมสีเงินงั้นเหรอ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ใช่วาซัส คุณเป็นผู้กล้าเหรอ หรือคุณเป็นเพื่อนของผู้กล้าล่ะ ผู้กล้าเหรอ ผู้กล้า เธอคนนั้นเอาตัวเข้าแลกเพื่อช่วยชีวิตของฉัน ผู้หญิงงั้นเหรอ มีหู มีหาง อาจจะเป็นเผ่าหมาป่า ยังอุ่นอยู่เลย เฮ้ย เธอน่ะ ชื่อผู้กล้าที่ช่วยชีวิตเธอไว้นั้นชื่ออะไร เออ เธอชื่อ ฟาฟิเมีย พรีมิว แล้วคุณคือ ฟาฟิเมีย เธออยู่ นั่น ถูกฆ่าโดยใบมีดมังกรเมื่อชั่วโมงที่แล้ว หลังจากนั้น เธอจงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง น่ากลัว โอ้ เธอฟื้นขึ้นมาแล้ว นั่นเป็นไปไม่ได้นะ นั่นมันเวทคืนชีพนี่ นั่นเวทระดับ high rank นี่ ขนาดนักบวชที่เลเวลหนึ่งร้อยยังต้องใช้แท่นบูชาหรืออุปกรณ์ช่วยเลย แต่เขาทำมันได้สำเร็จโดยไม่ต้องใช้ของเสริมอะไรเลย คนคนนี้ ชายคนนี้เป็นใครกันแน่นะ